การเทรดมันมีอยู่แค่ 3 ส่วนหลักๆเลยเท่านั้นเอง อันแรกเลยเราต้องจัดการเรื่องของเงินทุนให้เคลียร์ก่อน เงินทุนที่ดีควรจะต้องเป็นเงินทุนที่เราสามารถที่รับความเสี่ยงมันได้จริงๆครับ เพราะถ้ามันอะไรก็ตามที่เงินทุนที่คุณเอามาลง ถ้ามันหายไปแล้วคุณลำบากในการใช้ชีวิตมากๆเลย ผมไม่แนะนำให้เข้ามาเทรดครับ พอหลังจากที่คุณเคลียร์เรื่องของเงินทุนตั้งแต่แรกจบแล้วเนี่ย ควรแบ่งเงินมาแค่ 5 ไม่ควรเกิน 10%ต่อให้มันพลาดคุณยังเหลืออีก 90%มันไม่ใช่เงินทุนเพื่อเอาไปทำกำไรครับ แต่มันคือเงินทุนเพื่อฝึกเพื่อทดสอบระบบครับ อันที่ 2 ที่ผมให้ความสำคัญมากๆเลย คือคุณต้องเข้าใจแก่นของเทคนิคครับ ถ้ามันก็ตามที่เราเข้าใจกลไกตลาดมันจริงๆครับ แกะกลไกเทคนิคการเทรดนิสัย แกะเทคนิคการเทรดที่เป็นแบบฉบับของตัวเองอ่ะพอเวลาตลาดมันปรับเราสามารถที่จะ adapt เทคนิคการเทรดของเราได้เองเลยครับ อันที่3เนี่ยนะครับ mindset การเทรดนะครับมันคือเรื่องของการจัดการอารมณ์ครับ ถ้าเรารู้ว่าต้นตอที่เราติดมันคืออะไรครับคุณก็แค่ไปแกะปมตรงนั้นออกแล้วเวลาคุณวิ่งคุณจะไปได้สุดจริงๆครับ